และความเป็นชาติพันธุ์ เกิดขึ้นและมีมาพร้อมๆกับมวลมนุษยชาติ ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกภูมิภาคของโลก ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมา วิวัฒนาการและการเจริญรุ่งเรืองจากรุ่นสู่รุ่น อำเภอราษีไศล อำเภอศิลาลาด และอำเภอบึงบูรก็เช่นเดียวกัน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และพัฒนาการทางด้านศิลปะวัฒนธรรม วิถีชุมชน และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษมาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติพันธุ์ของตนเอง ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ โอกาสนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ การบูรณาการเชิงศิลปะวัฒนธรรม วิถีชุมชน และภูมิปัญญาของบรรพชน ผู้คนแห่งลุ่มน้ำมูล ผ่านการถ่ายทอดของนักเรียน โรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยา โรงเรียนอนุบาลราษีไศลอำเภอราษีไศลโรงเรียนบ้านหนองบัวดง รัฐราชวิทยาคม อำเภอศิลาลาด โรงเรียนบ้านอิหารัฐประชานุกูล โรงเรียนบ้านบัวหุงรัฐราชสามัคคี โรงเรียนบ้านห้องคา และโรงเรียนบ้านโพธา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 9 บัวหุงหนองอื่น อำเภอราษีไศลในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า ประเพณีวิถีชุมชน คนลุ่มน้ำมูลได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
เสียงพิณแคนดังก้อง สไนทองดังเจิดจ้า เมืองพญาผู้ก่อตั้ง เมืองคงเจ้ากะเล่ามา กตศิลานางเจ้า ผู้ได้เล่าขานไข เอาสไนเป็นสาร สื่อความดังก้อง พี่น้องเยื้อเฮาพร้อม เตรียมการดังขานกาว เสียงสไนดังยาว โกกโกกเอิ้น ไทเจ้าให้ด่วนฟังซะแล้วพี่น้องเด้อ เจ้าเด้อ เจ้ากวนเอ้ยเจ้าเด้อ
นี่คือการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ ชุมชนชาวเยอ ซึ่งสไนเป็นดนตรี ประจำเผ่านะครับและก็ปัจจุบันนี้ได้ประกาศทางจังหวัดได้ประกาศให้เป็นดนตรีประจำจังหวัดของศรีสะเกษแล้วนะครับสำหรับดนตรีประเภทสไน สไนเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากเขาสัตว์ จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับแต่ถ้าท่านไปเป่าจะไม่มีเสียงนะครับ ต้องดูด ขอประชาสัมพันธ์ถึงเรื่องของ สนามกีฬากลางแห่งนี้นะครับ เป็นสนามกีฬาที่เกิดขึ้นด้วยการผลักดันของท่าน ประวีณ แซ่จึงท่านอาจารย์ผ่องศรีแซ่จึงในยุคสมัยที่ท่าน เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ หลายปีมาก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นสนามที่มีความคุ้มค่ากับการใช้ประโยชน์แห่งนี้มากนะครับ โดยมอบให้โรงเรียนราศีไศลเป็นผู้ดูแล ปีนี้อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันกีฬาเขตพื้นที่ศรีสะเกษเขต 2คณะกรรมการได้จัดทำเสาธงแบบถาวรนะครับขนาดมาตรฐาน ติดตั้งแบบเคลื่อนที่ไม่ได้ พร้อมกับป้ายคัทเอาท์นะครับมูลค่า 40,000 บาท มอบให้เป็นสมบัติของสนามกีฬากลางอำเภอราศีสไลยแห่งนี้เพื่อให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะมาใช้สนามแห่งนี้ในการจัดการแข่งขันกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือผลพลอยได้จากกระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการโดยใช้กีฬาเป็นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 นักเรียนคือเป้าหมายสูงสุดโดยท่านพีรพงศ์บุษบง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่พร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 การละเล่นพื้นบ้านนะครับเป็นลูกหลานนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลราศีสไล เป็นการบูรณาการการเรียนรู้โดยผ่าน วัฒนธรรมภูมิปัญญา ของบรรพบุรุษนะครับสะท้อนออกมาเป็นการแสดงผ่านการ เล่น โดยใช้นักเรียน ระดับประถมศึกษาเป็นผู้ถ่ายทอด สำหรับโรงเรียนเมืองคงคาวิทยานะครับนี่คือศูนย์การเรียนรู้สไนเจเยอร์ และได้ รับการประกาศให้เป็น วงดนตรี พื้นบ้านระดับประถมศึกษาของจังหวัดศรีสะเกษ2 ปีนะครับ2 ปีซ้อนนะครับสำหรับวงโปงลางสไนเจเยอร์ของโรงเรียนเมืองคงคาวิทยาก่อตั้งมาปีนี้เป็นปี ที่ 8นะครับจะเข้าสู่ปีที่ 9 ในปี 62ซึ่งจากการทำสไนใจเยอจากการเซิงสไนธรรมดาก็พัฒนามาเป็นการบูรณาการ ดนตรีพื้นบ้านเกือบทุกชนิดนะครับเล่นรวมกันโดยใช้สไนเป็นหลักในการ แสดง ซึ่งล่าสุดก็ไปได้รับเหรียญทองในการแข่งขัน มหกรรมศิลปะหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไฮไลท์ของเราก็คือ เซิงสไนนะครับที่ไม่มีวงไหน มีเลยนะครับนี่คือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ วงสไนใจเยอวงนี้นะครับ ชุดนี้คือชุดการรำแบบ ผสมผสานนะครับสไนลำเพลิน เป็นท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ของวงสไนใจเยอนะครับ เป็นการแสดงที่บูรณาการและเชื่อมโยงนะครับระหว่าง สไนใจเยอ จาก สะท้อนไปถึงวิถี คนลุ่มน้ำมูลนะครับคือการแข่งเรือมีเรือยาว ก็จะเชื่อมต่อไปยังการแสดงเรื่องประเพณีบุญบั้งไฟ จากโรงเรียนบ้านหนองบัวดงรักราชวิทยาคมอำเภอศิลาลาด การแสดงทั้ง ทุกชุด3ชุดจะใช้ผู้แสดงรวมทั้งสิ้น กว่า350คนนะครับ ราศีสไลบึงบูรศิลาลาดเกม ครั้งนี้เป็นการทำงานบนเงื่อนไขเรื่องเวลาค่อนข้างจำกัดมากแต่ด้วยการทุ่มเทรวมพลังกันของพี่น้องชาว ราศีสไลศิลาลาดและก็บึงบูร พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ สมบูรณ์ที่สุดบนหลักการที่ว่าประโยชน์ชัดประหยัดสุขนะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9
ครับมองไปเบื้องหน้า ป้ายการแข่งขันที่สวยงามกระถางคบเพลิงเสาธงที่งดงาม คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้จัดทำขึ้น เพื่อการแข่งขันในครั้งนี้และจะมอบไว้เป็นสมบัติของสนามกีฬาแห่งนี้ตลอดไปครับ คนถ่ายรูปก็สวยครับ <laughs> สาวเยอะ
อุดมฤกษ์เบิกฟ้า ณ ครานี้ เพื่อศักดิ์ศรีถิ่นแคว้นแดนอีสาน ประเพณีเก่าแก่แต่โบราณ จะสืบสานรักษาชั่วฟ้าดิน เพื่อบูชาพญาแถนมิ่งแมนสรวง เพื่อบำบวงอารักษ์พิทักษ์ถิ่น เพื่อเทิดไท้ องค์ราชาสยามมินทร์ ชาวบุรินทร์เกษมสันต์นิรันตรี
เป็นฮีตเข้าตั้งแต่เก่าโบราณมา ทวงสัญญาองค์แถนผู้มิ่งแม่นเมืองฟ้า กับทั้งบูชาไทยมเหสักรักษาถิ่น ให้ฝนรินหลั่งล้นพรมพื้นแผ่นพระทัย สรรพทุกข์โศกไห้เข็ญเคราะห์มลายสูญ ความอุดมสมบูรณ์ให้มากมีมวลพ้อง ขอให้จอมธรรมเจ้าผู้ครองเมืองตุ้มไพร ไทประชาทุกซ้ำสันให้สุขสันต์อยู่เกษมทานเถิด
การแข่งขันกีฬาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ครั้งนี้ถ้านับอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 16 หลังจากที่เราเปลี่ยนไปเป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดขึ้นครั้งแรก ที่อำเภออุทุมพรพิสัย และครั้งที่ 2 ก็อยู่ที่อำเภอราษี อำเภออุทุมพรเพื่อให้เป็นทางการนับแบบเป็นทางการจริงๆเป็นครั้งนี้จะเป็นครั้งที่15ถ้าเราไม่นับครั้งแรกเลยซึ่งยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เราก็นับครั้งที่16ถ้าราศีสไลเมื่อปี 2548 ใช้งบประมาณในการจัดการแข่งขัน 200,000 บาท พอมาปี 2555 ราศีสไลเกมครั้งที่ 2 ใช้งบประมาณไป 900,000 บาท ราศีสไลบึงบูรศิลาราชครั้งนี้ ใช้งบประมาณ 400,000 บาทเศษ แต่ประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือคุณภาพของการแข่งขัน ยังคงเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิมมันสะท้อนอะไรได้อย่างมากมายว่าบางครั้งบางคราวงบประมาณก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการทำงานหัวใจความทุ่มเทความสมัครสมานสามัคคีของผู้คนที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดในการทำงานในทุกเรื่อง เพราะนั้นจะเห็นว่าปี 55 ใช้งบประมาณไปกว่า 900,000 บาทกับปี 61 ใช้งบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่ 300,000 และการระดมความร่วมมือจาก พลังพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลราศีสไลบึงบูรศิลาราชได้ไปอีก 150,000 เศษคราวนี้เราก็จะใช้งบประมาณไปประมาณราศีสไลบึงบูรศิลาราชได้ไปอีก 150,000 เศษคราวนี้เราก็จะใช้งบประมาณไปประมาณ 450,000 บาท
ก็เป็นการผสมผสานศิลปะพื้นถิ่นของชาวอีสานอย่างแท้จริง นี่คือขบวนเซิ้งบั้งไฟ การสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ โดยโรงเรียนบ้านหนองบัวดง รัฐราชวิทยาคม อำเภอศิลาลาดกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 17 โดยท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์วนวาที ผู้ฝึกซ้อมก็ประกอบไปด้วยคุณครูธัญญาพรชัยปัญญาคุณครูสงบสิทธิ์เขาชู คุณครูชัยยนต์ศรีหาอาจคุณครูศักดิ์ศรีศรีสุธี คุณครูทิพวรรณพิมุก คุณครูณัฐธิดาพรนาหอก คุณครูอุทัยทิพย์นามวิชา และคุณครู สิรินภาพรหมเหล็กครับ
การแสดงกลางแจ้งในพิธีเปิดคราวนี้นะครับมีโรงเรียนใน ที่ร่วมการแสดงเป็นโรงเรียนขยายโอกาส และโรงเรียน ประถมศึกษาปกตินะครับขยายโอกาสก็จะมีโรงเรียนบ้านอินารัฐประชานุกูลโรงเรียนบ้านโบหุงรัฐราช รัฐสามัคคีโรงเรียนบ้านห้องขา และโรงเรียนบ้านหนองบัวดงรัฐราชวิทยาคมส่วนโรงเรียนประถมศึกษาปกติประกอบไปด้วยโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาโรงเรียนอนุบาลราศีสไลและโรงเรียนบ้านโพธา ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้บริหารโรงเรียน และคณะครูบุคลากรพี่น้องผู้ปกครองที่มีส่วนร่วมทั้งโดยตรงโดยอ้อมทำให้เกิดการแสดงให้ลูกหลานเราได้มีพื้นที่มีเวทีในการแสดงออกตามแนวทางการเรียนรู้แบบกระตือรือร้นนะครับ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางต่อไปข้างหน้าในเส้นทางความเป็นอัจฉริยะในมิติที่เขามีความถนัด
หัวเรือใหญ่ของการจัดการแข่งขันกีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2ในปีนี้ก็ต้องขอยกให้ท่านผู้อำนวยการ อุทรจันทพงศ์ครับนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอราศีสไลยศิลาลาดบึงบูรที่นำพา โรงเรียนคณะครูและก็บุคลากรจัดการแข่งขันกีฬาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2ครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบยิ่งครับ
ขอบคุณท่านผู้บริหารท้องถิ่น นะครับไม่ว่าจะเป็นนายก เทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุก ตำบล ในเขต3อำเภอนะครับ ซึ่งท่านให้การสนับสนุน ด้วยหัวใจนะครับ เราขอความอนุเคราะห์จากท่านด้วย ศรัทธาเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าท่านต้องช่วยเท่าไหร่เราประสานขอความร่วมมือไปก็ได้รับการสนับสนุนอย่าง เต็มที่จากทุกท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ ท่านไว้ณโอกาสนี้ นอกจากนั้นก็จะมีทางกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ศรีสะเกษจำกัดนะครับคุณครูผานิชธรรมบุตรซึ่งเป็นกรรมการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูด้วยนะครับท่าน ก็ให้การสนับสนุน ในการจัดการแข่งขันกีฬาเขตครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 50,000 บาท ท่านสุริยาพันษา กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูท่านก็สนับสนุน 10,000 บาทแล้วก็
ท่านประธานคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัดครับท่านทวีศักดิ์สังวันก็ได้ให้การสนับสนุน
คุณครูที่
จำนวนเงิน 2,000 บาท
คุณครูเป็นจรักษ์พวงคำนะครับก็เป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูท่านก็ให้การสนับสนุนอีก 10,000 บาท และล่าสุดทางท่าน ตัวแทนของ บริษัท สยามสมายโบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัดสาขาศรีสะเกษนะครับท่านก็สนับสนุนมาอีก 4,000 บาท ซึ่ง ทุกท่านก็ทางพิธีกรก็ได้ประกาศ ขอบคุณท่านไปแล้วล่ะนะครับผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่อาจจะเอ่ยนามได้ครบ